มีอารมณ์ขันบ้างนะ
เนาะเนาะใช่แล้วใช่แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่
เข้าไปดูท่านทนายไลฟ์สดเวลาตาทักมาทักมา
ทักได้พ่อทักเลยพ่อเข้ามาแล้วโอ้โหคนดูผมเต็มเลย
ดู เนาะ เออ
จริงๆพอพ่อเข้ามาทักตุ้มปุ๊บ
พ่อพ่อเคยทักทนายสมเกียรติแล้วก็เคยทักทนายรัฐพลด้วย เคยทัก
พ่อไปปวดทุกช่องเหรอพ่อ
วันนั้น
คือการวนเวียนไปช่วยกันดูอ่ะ
ไม่ได้ปวดนะไม่ได้ปวดนะ ใช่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 
มันเป็นการ ช่วยกันทางอ้อม
ใช่
ทุกท่าน FC ที่ดูอยู่ต้องเข้าใจนะ
อืม อืม
การวนเวียนเข้าไปตามช่วยดูนะคือท่านกำลังช่วยยูทูบเบอร์นะ
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ตาชาญน่ารัก
เนี่ยตรงนี้ต้องอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้
ไป ทุกช่องจริงๆ
แล้วก็
เออไปทุกช่องจริง
อย่าไปมองว่าช่องนี้ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลย
เออ
ไอ้โจ้มันบ่นอะไรวะ
อืม
หรือ
เจ้าบนอะไรอะ
ยายจำลองเนี่ยแกพูดอะไรของแกวะเข้าไปดูหน่อย
อืม
ครับ
ใช่
บางครั้งชีวิตเราไร้สาระบ้างก็ดี
ครับอย่าดูแต่ช่องใหญ่
เนาะ
ไปนั่งโง่ๆอยู่แถว
ดูช่องดูเด็กช่องเล็กด้วยนะครับ
ทะเล เนี่ยบางคนก็ชอบใช้คำนี้วัยรุ่นนะ
อืม
ฝากดูช่องเล็กๆด้วยนะคะฝากกดติดตามให้กับมาใจด้วยนะคะ
ไปนั่ง ซื่อบื้ออยู่แถวริมหน้าผา ผมก็บางทีก็ไปนั่งโง่ๆอยู่แถวเขาวง
เอาวันนั้นเห็นนั่งอยู่วัดเลย
ตาชาญนะคะ
เอาอยู่วัดเลยเหรอ
เออ
วัดไหน
บนวัดเต่างอยลงไปจากเขาวงนี่แหละเออไม่ใช่ลงไปจากกกอกไป
อ๋อ
สวัสดีครับผม TC Channel ครับ
เจออะไรปัญหาอะไรที่วันที่ทนายเจอวันนั้นน่ะโอ้โหไม่คิดว่าจะเป็นพระอาจารย์เลยน่ะโอ้โหตาก็นั่งตามไล่ดูตลอดเลย
ส่วนตาชาญเจอกับ ทนายสมเกียรตินะครับคุยอะไรกัน
คือ
แล้วมาจากไหนจากไหนตา
แล้วทุกท่านอย่าลงคำว่าเพื่อนรักต่างวัยนะผมไม่ใช่เพื่อนพ่อนะ บอกตัวก่อนนะผมเป็นลูกนะผมรุ่นลูกนะ
เออ
อย่าลงว่าเพื่อนรักต่างวัยนะ
พอดีได้พอดีเลยพอดีเลย
เนาะ เออ
ไม่เอานะ
กำลังคิดหาคอนเทนต์พอดีเลย
เนาะ อ่า
เอาเป็นว่าผมมาคารวะเอาข้าวมาให้เพื่อน
อ่า
ผมมาไม่ได้แอบแฝงเรื่องงานไม่มีงานผมเสร็จแล้ว สิ่งใดที่ผมทำผมก็เตรียมตัวไป
เอามาให้หลานไม่ใช่
ให้นั่นแหละให้พ่อด้วย
เออมาให้หลานเพราะว่า
เอาอยู่เหรอสองคนอยู่เหรอไม่ได้ไปด้วยเหรอ
อยู่ ไม่
โอ
อยู่กับตาไป4-5
้
วันแล้วเนี่ยอยู่กับตามา 4-5 วันแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ก็ดูแล
ตา ก็ต้องมานอนเป็นเพื่อนหลานอยู่นี่แหละทั้งคืนทั้งวัน ไม่ได้ไปนอน ก็หลานก็
ปีนี้พ่ออายุเท่าไหร่
หลานก็เจ็บ
อ้าวถามอายุกันแล้วครับ
ไปเข้าไปโรงพยาบาลมาแล้ว น้ำมนต์
ไม่ตอบกูด้วยนะ
อ่า
ปีนี้พ่ออายุเท่าไหร่
โอ้68ครับ
68 ทุกท่าน
ครับ 68แล้ว
68 สวยค่ะสวย 68
ใกล้ใกล้จะถึงใกล้
คนอายุ 68
จะถึง69แล้วครับ
คุณทนายจดไว้แล้ว
ใกล้จะถึง69 แล้วครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงพ่อนะฮัลโหลสวัสดีครับ
พ่อกินข้าวเที่ยงยัง
ยังไม่ว่างเดี๋ยวโทรใหม่นะครับ
อยาก
โทรใหม่นะครับ
พ่อไม่หิวเหรอกินแต่กาแฟแก้วเดียวเมื่อเช้าเลย
ไม่ พ่อกินขนมพ่อกินขนมแล้วก็นมแอนซื้อ
คนอายุมากไม่ต้องกินเยอะกินพอประมาณ กินพอประมาณแต่อย่าให้อด แล้วสุขภาพดี 68 ปีแข็งแรงขนาดนี้สมเกียรติยังบอกว่าอยู่สัก65แล้วขอหลับดีกว่า
โอ้ยไม่เอาเลย
มันอยู่แล้วมันเหนื่อย
ไม่เหนื่อยแล้วไม่เหนื่อยแล้ว
เหรอ ยามว่างผมไปเดินออกกำลังกายเห็นไหมครับ
ก็อยากต่อไป
วิวสวยเห็นไหมไปเดินออกกำลังกาย ทุกคนที่ถ่ายทอดอยู่นี้อย่าลืมให้รางวัลกับชีวิตตัวเองบ้างเด้อ อย่าลืมเด้อ อย่ามัวแต่จ้องอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเลยลืมมามองโลกความจริงบ้างเด้อ
ใช่ใช่
นะเชื่อผม ผมแซวเมียผมเห็นไหมเมียผมน่ารักไหมสนุกนะ
ยังไม่เห็นพามาเลย
เดี๋ยววันที่9พ่อจะได้เห็นครับ
พามาด้วยนะอยากจะเห็น
นะครับ
แล้วก็เวลาทนายพูดตาได้ความรู้จากทนายเยอะแยะไปเลย
ครับ ครับผมพยายามจะแฝง แต่ผมอยากจะถาม FC นิดนึงเวลาพูดเป็นงานเป็นการมีคนดู 4,500 แต่นั่งอยู่ห้องพระพูดธรรมะนี่สงสัยไปบวชดีกว่านะคนดู 120,000
อ๋อเหรอ
120,000พ่อ
จริงเหรอ
จริง
อ้าว สงสัย
ก็เลยถามว่า FC ต้องการอะไรกับผมครับ
แต่มีแวว
สงสัย FC ต้องการ
เวลาพูดถึงประเด็นสำคัญ
มีแมว
4,500 นะแต่พอนั่งดูนั่งอยู่ห้องพระบ่นไปลุง
มี
สู้นะกำลังใจ 120,000ครับ แสดงว่าผมต้องพูดถึงลุงพลบ่อยๆใช่ไหมครับถึงจะมีคนดูเยอะ โอ้ตายนะ
ทนายต้องไปบวช
ไม่กล้าบวชไม่ให้บวชไม่ให้บวชด้วย
นะฮะ ไม่บวชไม่ได้ครับยังบวชไม่ได้ ยังมีห่วงเยอะ
ยังมีภาระที่จะคอยช่วยเหลือลุงพลป้าแตนเยอะ
มีห่วงอยู่
ยังมี
บวชศีลแปดไงครับ
ภาระ นะ
บวชศีลแปด
ทำไม่ได้ครับโกหกเมียอยู่เรื่อย
<laughs>
ถือศีลไม่ได้
ยอมรับยอมรับ
อะไรล่ะ โกหกเมียอยู่เรื่อยครับทำไม่ได้ครับตอนนี้นี่ที่ศีลห้าที่ทำได้นะ ไม่ฆ่าสัตว์ นะอันนี้แน่นอนแล้วผมไม่ค่อยฆ่าสัตว์
ไม่ลักทรัพย์
ไม่ลักทรัพย์บางทีขโมยเงินเมียบ้างก็มีนะ แต่ถือว่าเงินเมียก็คือเงินเราไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม
แต่ว่าก็
แต่ข้อมุสาเนี่ยกับเมียเนี่ยมันเคยนะ
ไม่
เป็นประจำ
กาเมข้ามไปเลย
กาเมก็มันต้อง
ข้าม ไป
เว้นไว้ปลอ
<laughs>
แต่ตอนนี้เรื่องสุราหายไปเลยครับตั้งแต่มารู้จักอารีอานี่หายไปเลย เพราะห่วงสุขภาพตัวเองมาก
เนาะ ตากับตายังเลิกสูบบุหรี่มาเลย
ศีลข้อไหนสำคัญที่สุดทุกท่านช่วยบอกผมที
ทั้งหมด
ข้อที่ 5วันใดที่กินเหล้าเมื่อไหร่ขาดสติเมื่อไหร่มันจะผิดศีลที่1
สุรามาเป็นระยะ
ถึง 4เลย
ใช่
ใช่ครับ
เห็นไหมคนเมาก็ฆ่าคนได้เห็นไหม คนเมาก็หลอกลวงคนได้ไหม
ใช่ ใช่
เวลาเมาอยากเหล้าขึ้นมาก็ขโมยของได้ไหม
ใช่
เวลาเมาอารมณ์อย่างว่าขึ้นมาก็ทำร้ายผู้หญิงได้เหมือนกันเห็นไหมครับ
เพราะว่าทำให้ใจเราเนี่ยมันแข็งแกร่งเหล้าเนี่ย
มันทำให้มีความเป็นตัวของตัวเอง
สามารถฆ่าตัวเองได้
นะ เห็นไหม เพราะนั้น
ใช่เหล้า
ศีลรักษาได้5ข้อก็พอแล้วไม่ต้อง8หรอก
แต่เวลา
ลุงจิมรักษาได้ไหม8ข้อ
ไม่ได้
แหมว่าแต่เขา นะฮะ ลุงจิมอดศีลข้อไหนไม่ได้
หมดเลยครับ
โกหก
โอ้โหหมดเลย
สินโกหกแล้วลุงจิมมี่
หมดเลยครับไม่เหลือแล้วครับ
ไม่ลุงจิมอดได้เห็นอยู่กับตาอย่าโกหกตัว
นะ
ไม่ได้
เอง บุหรี่ก็ไม่สูบเหล้าก็ไม่กินสัตว์ก็ไม่ฆ่า
อ๋อ พอแล้วตา ตา
นี่
ทำไมรู้อ่ะ
รู้
รู้
เอา
ก็อยู่ด้วยกัน
ตอบพร้อมกันเลย
รู้
ลุงจิมผิดข้อเดียว
นั่นพ่อเซ็นเซอร์ไว้ครับ
สอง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 
นั่น พ่อเซ็นเซอร์ไว้ซะ
เซ็นเซอร์ เซนเซอร์เซน
พ่อมันจะติดเหลืองพ่อเซ็นเซอร์ซะ
เซอร์เซนเซอร์เซอร์นะ
เนาะ
อันนี้เราคุยรายการธรรมะนะครับผมอยู่กับ
ได้ได้
ผมว่าคลิปนี้
ผมมหาสมเกียรติอยู่กับมหาชาญครับ
ได้
ผมว่าคลิปนี้
กำลังคุยธรรมะ
คุณ
น่าจะติดเหลืองแล้วพ่อ
อันนี้ไวยาวัจกรวัดนะครับ
อวัยวจกรด้วย
อ๋อของแท้นั่นน่ะของ
มกทายกวัด
ตอนนี้แหละอย่าไปซีเรียสมันมากครับทุกท่านหัวเราะบ้างมีใครไม่ค่อยหัวเราะบ้างหลังๆเนี่ย
ได้
โอ้
ต้องหัวเราะบ้างนะ
ไม่ค่อยได้หัวเราะเลยครับ
ยอมรับว่า
เราเคยมีคอมเมนต์มาว่ามีเพจหนึ่งบอก
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
เอ้ยทำไมทนายชอบพูดตลกวะไม่เห็นสมเป็นทนายเอ้า
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
มีกฎข้อไหนในมัญญาทนายความมึงห้ามตลกวะ
อืม
ผู้ใดเป็นทนายห้ามตลกนะ มันตลกอ่ะบางทีคนเรามันไม่ชอบมันก็พูดอ่ะนะ ทำไมอาจารย์ประ
เลาะ
สวัสดีครับคุณเพชรศรีครับ
มาอาจารย์บรรชัยเห็นไหม
ใช่
ยังขำตลกเลยอาจารย์บรรชัยอาจารย์
อยู่แพรวา
ใช่ใช่
ประมา
ถ้าหากพระเทศถ้าหากไม่มี ถ้าหากไม่มีตลก คนฟังเทศ
มันหลับ
ญาติโยมหลับ
เหงานอนไปเลยหลับไปเลย
หลับหลับเบื่อ
อยากหลับเลยง่วงไปเลย
ขอจบคลิปก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ
จริงๆนะ ถ้าหากมีตลกด้วยโอ้โห